กาลครั้งหนึ่งในดินแดนอันเงียบสงบแห่งลุ่มแม่น้ำโขง มีเมืองเล็กๆชื่อว่า บ้านนาคำ ซึ่งตั้งอยู่ริมฝั่งแม่น้ำสายใหญ่ที่ชาวบ้านเชื่อกันว่า เป็นที่สถิตของพญานาค ผู้ทรงพลังและศักดิ์สิทธิ์ ชาวบ้านทุกคนเคารพนับถือพญานาค และมักทำพิธีกรรมเพื่อขอพรและความคุ้มครองเสมอ แต่มีชายคนหนึ่งชื่อ นายทอง ซึ่งเป็นคนนอกศาสนา เขาไม่เชื่อเรื่องพญานาคหรือสิ่งศักดิ์สิทธิ์ใดๆ นายทองเป็นคนเจ้าอารมณ์และเย่อหยิ่ง เขายังชอบลบหลู่ความเชื่อของชาวบ้าน โดยเฉพาะเรื่องพญานาคที่เขาบอกว่าเป็นเพียงเรื่องแต่งไร้สาระ วันหนึ่งนายทองตัดสินใจไปหาปลาในยามค่ำคืน ซึ่งเป็นเวลาที่ชาวบ้านห้ามจับปลา เพราะเชื่อว่าเป็นช่วงที่พญานาคออกมาพักผ่อน แต่เขากลับไม่แยแสต่อคำเตือนเหล่านี้ เมื่อมาถึงริมฝั่งแม่น้ำเขาเห็นหมอกหนาปกคลุมผิวน้ำ และได้ยินเสียงเพลงไพเราะคล้ายกับเสียงดนตรีจากแดนไกล นายทองไม่ใส่ใจเขาโยนเบ็ดลงน้ำแล้วรอคอยปลาที่จะมาติดเบ็ด ขณะที่นายทองกำลังใจลอยเขาก็รู้สึกว่าน้ำในแม่น้ำเริ่มไหลวนผิดปกติ จากนั้นลำแสงสีทองสว่างวาบขึ้นกลางน้ำ แล้วปรากฏร่างของพญานาค ซึ่งแผ่รัศมีอันเจิดจรัส จนนายทองแทบรับไม่ไหว พญานาคพูดด้วยเสียงที่ดังกังวานแต่อบอุ่น
เจ้าคิดว่าการลบหลู่ศรัทธาของชาวบ้านเป็นเรื่องสนุกหรือ เจ้าไม่เคารพธรรมชาติและผู้พิทักษ์ของมัน แต่วันนี้เราจะสอนบทเรียนแก่เจ้า
พญานาคหายใจเข้าลึกๆแล้วพ่นลมหนาวเย็นออกมา ร่างของนายทองถูกดูดเข้าสู่โลกใต้น้ำทันที ในขณะที่เขาตกใจและพยายามตะเกียกตะกาย แต่กลับพบว่าตัวเองสามารถหายใจใต้น้ำได้อย่างน่าอัศจรรย์ เมื่อนายทองมาถึงโลกใต้น้ำ เขาประหลาดใจมาก เพราะสถานที่นี้สวยงามเกินกว่าที่เขาเคยจินตนาการ เขามองเห็นปราสาทมรกตที่สร้างจากไข่มุกและอัญมณีระยิบระยับ รอบๆเป็นสวนปะการังหลากสีสัน มีปลาหลากหลายชนิดว่ายวนไปมา พญานาคพาเขาเดินสำรวจ และเล่าให้ฟังถึงความสำคัญของการรักษาสมดุลธรรมชาติ
พญานาคไม่ใช่เพียงสัตว์ในตำนานหากแต่เป็นผู้พิทักษ์แหล่งน้ำและสิ่งมีชีวิตทั้งหลาย เราอาศัยอยู่ร่วมกับมนุษย์ เพื่อปกป้องทรัพยากรที่พวกเจ้าใช้ในการดำรงชีวิต
นายทองเริ่มเข้าใจถึงความผิดพลาดของตัวเอง เขารู้สึกสำนึกผิดและขอโทษพญานาค พญานาคยิ้มอย่างเมตตาและตอบว่า
การสำนึกผิดคือจุดเริ่มต้นของความดี เราจะมอบโอกาสให้เจ้าได้กลับไปยังโลกมนุษย์ แต่ขอให้เจ้าเปลี่ยนแปลงตัวเองและช่วยปกป้องธรรมชาติ
เมื่อนายทองกลับมาถึงโลกมนุษย์เขาเปลี่ยนแปลงตัวเองอย่างสิ้นเชิง เขาเริ่มศึกษาเรื่องพญานาคและธรรมชาติ เขาช่วยชาวบ้านทำความสะอาดแม่น้ำและปลูกต้นไม้รอบๆบริเวณ นอกจากนี้เขายังกลายเป็นผู้นำในการจัดพิธีบูชาพญานาค เพื่อขอบคุณและขอพรแก่ผู้พิทักษ์แห่งสายน้ำ ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา นายทองก็กลายเป็นที่รักของชาวบ้าน และแม้กระทั่งพญานาคเองก็ยังให้พร และคุ้มครองเขาตลอดไป ตำนานนี้ถูกเล่าขานจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อเตือนใจมนุษย์ว่า การเคารพธรรมชาติและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นสิ่งสำคัญที่จะนำมาซึ่งความสงบสุข